สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตทีมตีบอสกิลกันนะ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมันนานมาก ไม่รู้ว่าลืมกันแล้วหรือยังเนาะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงเดี๋ยวเราไปดูก่อนดีกว่าเนาะว่าเราใช้ทีมเป็นตัวอะไรกันบ้างนะคะ ในส่วนของทีมที่เราจะเลือกใช้ลงวันนี้นะคะ ก็จะเป็น 5 ตัวนี้หลักๆเลยนะคะ แนวหน้าเราใช้เป็นตัวน้องเคฟยืนคู่กับตัวดาร์คช็อกโก้นะส่วนกองกลางเราใช้เป็นตัวลูกเกดดำยืนคู่กับตัวชะเอมนะคะ ส่วนแนวหลังเราใช้เป็นตัวแวมไพร์เนาะ ส่วนสมบัติที่เราเลือกใช้นะจะเป็น 3 ตัวนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวตำราพิชิตศึกหนังสติ๊ก แล้วก็สุดท้ายจะเป็นนาฬิกานุ่มนิ่มเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลองลงสักรอบกันก่อนดีกว่าเนาะว่าพอใช้ทีมนี้แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองลงรอบแรกกันก่อนดีกว่าเนาะว่าเราเจอบอสเลเวล 38 เนี้ยจะเป็นไงบ้างเนาะสำหรับทีมที่เราจัดลงวันนี้นะ มาไปเริ่มลงกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้เราจะกดมือไปก่อนนะ ตัวแรกเราใช้เป็นกดแชเอมนะ ไอ้บอสมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้สังเกตระยะเวลาการ cooldown ของสมบัติแล้วก็ตัวละครดีๆนะคะว่า มันจะทันกันไหมนะ อันนี้เราจะเลือกเป็นของตัว damage นะ นี่รอกดดู ไอ้ดาร์คช็อกโก้ รอ นี่อุ้ยแวมไพร์ไม่ทัน โอ้โห โอ้โหไม่ตายเร็วจังเลยเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย ตูมเดียว บอสโหดมาก ส่วน damage ที่ทำได้นะคะ ตัวอันดับหนึ่งก็จะเป็นตัวแวมไพร์เนาะรองลงมาจะเป็นลูกเกดดำแล้วก็ตัวชายเอมเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนดีกว่าเนาะว่าตัวละครแต่ละตัวที่เราใช้ลงเนี่ย เราอัพไปยังไงบ้างนะ ถึงจะได้ตัว damage ขนาดนี้นะคะ มาที่ตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นคุกกี้รสเคฟสตรอเบอรี่นะคะ ตัวนี้เราจะอัพมาอยู่ที่เลเวล 60 เลยนะตอนเนี้ยแล้วก็ปั้นมาที่ 5 ดาวนะคะ ส่วนเลเวล skill ของตัวน้องเคฟตัวนี้นะอยู่ที่เลเวล 60 เหมือนกันนะคะ พลังต่อสู้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 83,000 เนาะ ในส่วนของท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับคุกกี้รสเคฟสตรอเบอรี่เนี่ยตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายทั้ง 5 ชิ้นนะ ทั้ง 5 ชิ้นแล้วก็บวก 12 ไว้เต็ม max เลยเนาะ ส่วนเอฟเฟกของท็อปปิ้งนะคะ เราจะเน้นไปที่ลดความเสียหายเป็นหลักนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนถ้าอยากจะให้ตัวน้องเคฟตีแรงๆแบบแรงๆกว่านี้หน่อยเนาะอาจจะใส่เป็นท็อปปิ้งสาย damage พวกพลังโจมตีทั้ง 5 ชิ้นไปเลยก็ได้นะคะ ตัวถัดไปนะคะก็จะเป็นคุกกี้ดาร์กช็อกโก้นะ ตอนนี้ดาร์กช็อกโก้เราอัพมาอยู่ที่เลเวล 51 เนาะ ส่วนดาวเราก็อัพเต็ม max เลยนะคะ ส่วนเลเวล skill ของตัวดาร์กช็อกโก้นะคะ ตอนนี้อยู่เลเวล 51 เนาะพลังต่อสู้ก็อยู่ราวๆ 52,000 นะคะ ก็ไม่ได้ว่าสูงมากเลยนะ เพราะว่าเราก็ยังไม่ได้อัพมันเต็มนะ ในส่วนของท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับคุกกี้ดาร์กช็อกโก้ตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายทั้ง 5 ชิ้นเลยนะ ทั้ง 5 ชิ้นก็บวก 12 ไว้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากจะให้มันเป็นตัวยืนทนๆเหมือนกับตัวน้องเคฟหน่อยเนาะ ส่วนเอฟเฟกของตัวท็อปปิ้งตัวนี้นะคะ เราจะเน้นไปที่ลดความเสียหายเป็นหลักเลยนะคะ ตัวถัดไปนะจะเป็นคุกกี้รสลูกเกดดำนะคะ ตัวลูกเกดดำเราก็อัพมาอยู่ที่เลเวล 60 เต็ม max เลยเนาะ ตัวนี้คือตั้งใจปั้นมาก ส่วนดาวก็อยู่ที่ 5 ดาวนะคะ เลเวล skill ของตัวลูกเกดดำก็เลเวล 60 เหมือนกันนะคะ พลังต่อสู้ตัวนี้ก็อยู่ราวๆ 180,000 เนาะ ตัวนี้คือตั้งใจจริงๆ ในส่วนของท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับคุกกี้รสลูกเกดดำตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นท็อปปิ้งโจมตีทั้ง 5 ชิ้นนะ ทั้ง 5 ชิ้นแล้วก็บวก 12 ไว้หมดเลยเนาะ เพราะว่าเราอยากจะให้ตัวลูกเกดดำมันตีบอสแรงๆหน่อย เราก็เน้นไปที่พลังโจมตีไปเลยละกัน ในส่วนของเอฟเฟกของท็อปปิ้งตัวนี้เราจะเน้นไปที่พลังโจมตีเป็นหลักนะคะ ตัวถัดไปนะคะจะเป็นคุกกี้รสชะเอมนะ ตัวชะเอมตอนนี้เราอยู่ที่เลเวล 54 นะคะ ส่วนดาวก็ปั้นมาที่ 5 ดาวเนาะ ส่วนเลเวล skill ของตัวชะเอมก็อยู่ที่เลเวล 54 เหมือนกันนะคะ พลังต่อสู้ก็อยู่ราวๆ 110,000 เนาะ ตัวชะเอมตัวนี้คือขาดไม่ได้จริงๆนะสำหรับการลงตีบอสจำเป็นต้องมีจริงๆนะสำหรับตัวนี้ถ้ามีใครมีก็พยายามปั้นหน่อยละกันเนาะ ในส่วนของท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับคุกกี้รสชะเอมตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นท็อปปิ้ง cool time ทั้ง 5 ชิ้นเลยนะ ทั้ง 5 ชิ้นก็บวก 12 ไว้หมดเลยนะคะ แล้วก็เอฟเฟกของตัวท็อปปิ้งที่เราใส่มานะ เราจะเน้นไปที่เอฟเฟกของ cool time เป็นหลักนะคะ แล้วก็เป็นพลังโจมตีนะ ตัวถัดไปนะคะจะเป็นตัวสุดท้ายของทีมเนาะ ก็จะเป็นตัวคุกกี้แวมไพร์นะคะ แวมไพร์เราอยู่ที่เลเวล 60 นะ แล้วก็ปั้นมาที่ 5 ดาวนะคะ ส่วนเลเวล skill ของตัวแวมไพร์ก็ 60 เต็ม max เหมือนกันเนาะ พลังต่อสู้ตอนนี้ก็อยู่ที่ 170,000 นะคะ ตัวแวมไพร์ตัวนี้เราจะปั้นให้เป็นตัว damage พอๆกับตัวลูกเกดดำเลยนะ ในส่วนของท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับคุกกี้แวมไพร์ตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นท็อปปิ้งโจมตีทั้ง 5 ชิ้นนะ ทั้ง 5 ชิ้นก็บวก 12 ไว้หมดเลยนะคะ ในส่วนของเอฟเฟกที่เราใส่ให้กับท็อปปิ้งของแวมไพร์ตัวนี้เราจะเน้นไปที่พลังโจมตีเป็นหลักเลยเนาะ มาเดี๋ยวเราไปต่ออีก 2 รอบที่เหลือดีกว่าสำหรับการตีบอสกิลเนาะ มาไปเริ่มกันเลย อันนี้เราก็จะใช้เป็นการกดมือเหมือนเดิมเลยนะคะ ใช้ step เหมือนเดิมเลยนะ ก็เริ่มแรกก็จะใช้เป็นกดตัวชะเอมก่อนเลยนะ มาบอสมาแล้ว ส่วน step ที่เหลือเราก็รอดูตัว cool time ของสมบัติ แล้วก็ให้มันสัมพันธ์กับการออก skill ของพวกตัว damage ด้วยนะ ว่าให้มันทันๆกันหน่อยแล้วค่อยกดนะ ไหนนี่ประมาณ4เนาะ โอเค ไล่ดู ตัวเกตดำ โอ้โห โอ้ยตัวชะเอมไปก่อน โอ้ยดาโชโก้ โอ้โห หมดทีม รวดเดียว ยังไม่ <laughs> กดได้กดแค่ครั้งเดียวโอ้ยแต่รอบนี้ได้3.3 ล้านเนาะ ส่วน damage ที่ทำได้รอบนี้ก็เหมือนคล้ายๆรอบแรกเลยเนาะ ก็จะเป็นตัวแวมไพร์นะรองลงมาจะเป็นตัวลูกเกดดำเนาะ แล้วก็จะเป็นตัวชายเอมเราตามๆกันมานะคะ มารอบสุดท้ายแล้วไปปิดฉากกัน ไม่รู้จะปิดฉากจริงหรือเปล่านะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเนี่ยมาแล้ว กดชะเอมก่อนเลย นี่เอาบัฟก่อน นี่บอลมาแล้ว ไล่กดเลยนะคะเคปลูกเกดดำแวมไพร์โอ้โหปุดปาปุดปา โอ้โห โอ้ยตัวชะเอมเกือบเดี้ยงกับเดี้ยงหายไปกับครึ่งหลอด นี่รอ ได้ไหมเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยอย่าเคปอย่าพึ่งโอ้ยเคปมึนอย่าพึ่งโอ้โห โอ้ยเคปยังไม่ได้ออก skill เลยรอบนี้ก็โอ้ยก็ไม่ได้ต่างกันเนาะก็ได้ประมาณ3.5 ล้านเมื่อกี้ก็3.3 ล้านเนาะ ส่วน damage ที่ทำได้นะคะรอบนี้ก็จะเป็นตัวแวมไพร์เหมือนเดิมเนาะตัวเดียวก็1.9 ล้านเลยอะรองลงมาก็จะเป็นตัวลูกเกดดำนะคะ เอ๊แต่รอบนี้ตัวชะเอมไม่ค่อยได้ออกเลยเนาะสำหรับคลิปลงบอสกิลวันนี้เราก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหรือเปล่าเนาะหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีทีมที่อยากจะให้ลองลงดูหรือว่ามีทีมไหนแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะวันนี้เราก็จบเพียงเท่านี้แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ